สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีครับพี่ธวัฒน์ครับ
ครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่ก้องนะครับผมประธานผู้บริหารของบริษัท Indeem Group ของเรานะครับ วันนี้เรามีทริปภายในประเทศนะครับที่ โรแมนติกรีสอร์ทแอนด์สปานะครับกับทริป Chill Out เขาใหญ่กับพี่ก้องของเรานะครับ วันนี้มาเจอพี่ก้องแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่ก้องนะครับ มุมมองนะครับของ Indeem ของเราที่จะไปในอนาคตครับพี่ก้องครับ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณฮะขอบคุณสมาชิกทุกๆคนขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยฮะที่วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันก็ถือว่าเป็นทริปแรกแล้วกันเนาะหลังจากที่หลายๆอย่างเนี่ยมัน
ครับ
ค่อนข้างคลายสถานการณ์ก็คงได้เจอกันเยอะขึ้นถามว่าปีนี้ Indeem ก็มีอะไรตื่นเต้นมากกว่าเดิมที่เราทำทุกๆปีครับตอนนี้ Indeem ก็3ปีครึ่งแล้ว
ครับผม
ปีนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าจริงๆแล้วคือเป้าหมายของเราเนี่ยอยากจะเป็นบริษัทที่ทุกคนวางใจได้อยากจะมีวิธีบริหารจัดการเนี่ยที่เชื่อถือได้เป็นความภูมิใจของสมาชิกทุกๆคนเรายังคงมุ่งหน้านะฮะเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์
ครับพี่ก้องครับ
ถามว่าจดทำไมจดเพื่อว่าสามารถที่จะว่าเป็นบริษัทเนี่ยที่มีบัญชีที่ถูกต้องมีการบริหารภายในที่ถูกต้องสามารถตรวจสอบได้ตอนนี้เราก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยอยากจะมาร่วมทุนกับเราเนี่ยประมาณสัก 2-3 บริษัทตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากันอยู่หลังจากที่เขาบอกข่าวกันแล้วพี่โจคงบอกเป็นระยะระยะ ตอนนี้เรายังคงมุ่งหน้าเข้าสู่เราอยากจะเป็นธุรกิจฮะ Network Marketing ที่เราใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาตั้งแต่วันแรกๆฮะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ฮะตอนนี้เราก็อยากจะมุ่งหน้าสู่ Digital Asset อะไรที่มันสามารถที่เป็นโลกแห่งอนาคตเนี่ยทุกท่านคงรู้จัก
ครับ
Ant Token แล้วในงานCrypto
ครับผม
Expo ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย Ant Token ก็จะไปแสดง
ครับ
ที่งานแห่งนั้นเผื่อว่าพวกเราเนี่ยจะได้มีความรู้เผื่อพวกเราจะได้มีไว้ใช้เผื่อเราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรที่เป็น
ครับ
Healthcare Skincare เรายังคงมุ่งหน้าสำหรับธุรกิจของคนไทยเราก็อยากจะเป็นตรงนี้สำหรับทุกๆคนครับก็อยากให้ทุกคนฮะว่าเราทำจริงเราตั้งใจจริงๆอยากให้เป็นบริษัทของคนไทยที่เป็นตัวแทนความภูมิใจและเติบโตไปข้างหน้าด้วยกันครับ
ครับผมขอบคุณพี่ก้องมากๆครับน่าจะเห็นไหมว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็แล้วแต่นะครับบริษัท Indeem ของเรานะครับปรับตัวแล้วก็ พยายามที่จะหมุนไปตามโลกนะครับไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรธุรกิจ Indeem ตอนนี้เรามีหลายกระเป๋าเลยเนาะพี่ก้องเนาะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่2กระเป๋าที่3และไหนจะตัว Ant Token อีกใช่ไหมครับพี่ก้องครับ
ครับผม
ครับและตอนนี้นะครับอยากให้พี่ก้องนะครับฝากอะไรเกี่ยวกับถึงสมาชิกนะครับผมที่เห็นโอกาสแล้วที่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับผมนะที่ยังลังเลอยู่นะครับผมนะในการที่จะเริ่มต้นเข้ามาทำงานในบริษัท Indeem ของเรานะครับอยากให้พี่ก้องนะครับฝากถึงสมาชิกพี่ๆน้องๆทุกคนเลยครับผมนะครับ
ครับ ก็ฝากสำหรับทุกๆคนนะครับก็ตามความเชื่อของเราครับตอนนี้ก็คือว่าธุรกิจเดียวอ่ะมันไม่พอ
ใช่ครับ
เราจำเป็นต้องมีธุรกิจที่2ธุรกิจที่3ครับอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็น Indeem ก็จะดีหรือจะไม่ใช่ Indeem ก็ได้เพราะว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้ความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีรายได้ที่2กระเป๋าที่3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราสามารถมีจุดอุ่นใจ สามารถดูแลตัวเราเองและครอบครัวได้ แล้วก็อยากจะบอกว่า Indeem ถ้ามองในแง่ของ ROI Return on Invest เนี่ยหรือเงินลงทุนที่เกิดขึ้นกับผลตอบรับที่เกิดเข้ามาเนี่ยถามว่าใช้เงินลงทุนไม่เยอะ แต่ใช้ความตั้งใจเยอะ ใช้ความมุ่งมั่นเยอะ
ใช่ครับ
ผมบอกทุกๆที่ก็คือว่ามันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วจะสามารถเติมเต็มอะไรบางอย่างได้ มันต้องแลกมาทุกๆอย่างธุรกิจมันต้องแลกมากับความมุ่งมั่นแลกมากับความพยายาม ไม่เคยบอกว่ามันจะได้มาโดยง่าย แต่จะบอกว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เพราะว่ามีคนที่ทำได้
ครับ
ถ้ามีบางคนที่ทำได้ ผมเชื่อว่าเราทุกๆคนก็มีโอกาสที่จะทำได้เช่นกัน และ 3 ปีครึ่งที่ผ่านมาก็ตอบแล้วว่ามีหลายๆคนสามารถเปลี่ยนชีวิต สามารถดูแลครอบครัว สามารถดูแลตัวเราเอง จากธุรกิจที่มีชื่อว่า Indeem ก็ย้ำอีกครั้งฮะ ก็ไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่บอกว่ามันทำได้ และคงไม่ยากเกินความสามารถของทุกๆคนมากไปนัก จะเป็นอะไรก็ได้ อยากให้ทุกคนมีธุรกิจที่ 2 อยากให้ทุกคนมีธุรกิจที่3ฮะจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็น Indeem เราก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคนฮะเราหวังว่าจะได้เป็นครอบครัว Indeem ด้วยกันนะครับ
ครับผมนะครับก็อย่างที่พี่ก้องบอกเลยนะครับผมนะอาชีพที่2ธุรกิจที่3แล้วก็กิจการที่4จะเป็นอะไรก็ได้นะครับพี่ๆครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะไหนจะโควิดเองไหนจะสงครามไหนจะค่าน้ำมันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับโลกทุกวันของเรานะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยนะครับผมวิกฤตเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะห้ามได้ครับพี่ๆครับแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมและรับมือนะครับผมนะก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะครับผมนะเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับผู้บริหารของเราแล้วก็ทีมงานแล้วก็สมาชิกของเรานะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่เขาใหญ่อบอุ่นมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่ก้องอีกครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ